ครับ นี่อยู่อาร์มแปดหลัก ชาเนล ครับ ผัดหนูครับพี่น้อง ครับ หนูครับ มันๆ สามตัว บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับ กทม. ปื๊ด กระเทียมไหม
สี่หัวห้าหัวนี่
ดี
ตะไคร้อยู่นี่
ดี แต่ละแรกว่าละลง ใส่เกียร์นำบ่นะ
ไม่ได้ออกมา
เครื่องเรียบร้อยแล้วครับ รอผัดครับบัดนี้ มันๆ ครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด น้อย ปูน้อย ปูน้อย นะ หนูลงเลย เดี๋ยว ผัดยังไง ว่าง คั่วให้มันสุกก่อน มันวัว แค่นั้น แค่ไรเนี่ย มันตัว 20 คนก็เบิด หนูมัน หนูมัน หอมเหรอ เลยกระทะ เลยเตา รวนให้มันสุก เอาน้ำเกี๊ยวข้าวมาเลย มีผักชีพร้อม หอมเลย เสียงเป็ดหรือเสียงปลา
ครับ
ใช่ เรียกว่าต้มมาม่าอีก <laughs> บวบใส่ต้มมาม่า ไปเอาผัก ไปกะเพราอีก ถ้ามี โอเคเลยนะ เขาใส่เครื่องไปในครก เดี๋ยวนั้นน้ำปลาใส่เลย สิชิม
ย่างหก
พ่อครัว พ่อครัวหลง ผู้สาวหลายเด้อลูก เดี๋ยวเอาไปใส่ต้มมาม่าบัดนี้ เอาผักชีไหม บวบ บวบเพิ่งงามเถอะวะ อ่อมเนาะ หนูไหม อ่อมใส่หนูเนาะ นี่ไง ปาดปลาไหม ปลาเผา ใบกะเพรา อุ้ย ลืม นี่ตัวละ วางผัดมาหันไหม
นี่เลยอะ
เออ มันต้อง มันบ่หอมแล้ว อะไรแล้ว ต้องกึบแทน โอ้ ของแท้ ดีวะ เอาน้ำบกครับ น้ำบกแล้วก็ปรุงเลยบัดนี้ แซ่บ อู้ อู้ ของแท้วะ ไม่ธรรมดา อื้อหือ ไม่ธรรมดา สารคามน้ำบ่ต้อง เข้าหน้าไหม เนี่ย ของแท้เนี่ย หอมๆ นะ ห่าวมากเลยห่าวมากคนเนี่ย คือดึงเราเลียนเนาะ คือยังห่าวเราเลียนเลย กูอยู่เฮียนกูยังไร ทางบ้านวันป้าปะ เฮ้ย เฮ้ยเหอะเอาไปเน็บไว้
บ่เผ็ด
ว่าเอานี่ไหมในมันไหมดำๆไหม
มัน บ่หอมมัน
นั่นหดน้ำมาติ ธรรมชาติเหรอ ใกล้แล้วใกล้แล้ว น้ำบกแล้ว ไป ไป สอนเลย อ๋อ ตำรวจมา น้ำตาลมา
สีเขียว
อืม มาใส่เนี่ย
เดี๋ยวเด้ ใส่ได้ก่อน
มีแต่ต้นหอมอะมีต้นหอมหอม
โอ้มีอีหลี
ใส่กระเพราหอมหมดเลยวะ
ใส่ได้อยู่บ่
โอ้ยเราไป เดี๋ยวเสียข่อยเนาะ
อย่าเด้อ ประเภทหนูเฮ็ดเป็นแต่ปิ้งกันเด้ รสอ่อนแล้วบ่
เอาน้ำมัน
เออ ซื้อโกงวะ โคตรนี่ ตอนแดงอย่างดี
ไปเห็นยังก่อน
โกงหนู ว่ามัน
นี่
กำแพงนี่ซื้อไหม
ข้าวโพดไปเฮ็ดกรงหนู
อีนี่
ต้นเครื่องตั้งอยู่ไหม
จังให้น้ำ
ตัวว่าเขาเหนียวเนาะ
มันเหนียว
แค่นคอแล้ว
เหนียวดีดิ
หยาบเลยแล้ว
นี่ไง
ตกใจไว้
โอ้โหจับกูสั่นเลย สั่นไปนะ
ใช่ใช่เห็นไหมจับแล้ว
มันจะส่งผมเชฟเนี่ย ตัดเองไง
เขาต้องเข้าร้านโควิดช่วงนี้ เจ้าเป็นผู้ใดตัดให้บิวตี้ติ
อืม
เจ้าก็ตัดให้มันติบัด
บ่เหลียว
ติ
เรื่องหยัง
วันเปลี่ยนกันตัดอะ
<laughs>
ใส่กะเพราเลยมัน เสียดายบ่มีหอม ขอหอมกันเลย
อืมฮึ
อืมคือสิให้บ่ได้ดอกเพราะท่านอาบน้ำอยู่
อืม
<laughs> น้ำบ่ทันอาบให้บ่ได้ดอกครับ จะว่าใส่ผิดทางเด้อตั้งใจ
เนี่ย
เพราะทางนี้มันน้อยโพดขี่บ่อยู่
อืม
มันหมื่น
ข่อยก็ใส่เรื่องซั่นน่ะ
วะทางอย่าเอาฮอด บอกมันเผื่อมามัดอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้บอกรถอี
อืม อืม น่ากินแล้วซะเนี่ย
ถ้าอยู่กี่ดิ
ใส่
เอาเชฟอามชี้มือค่ำ
โอ้ เอาคำหน่อยๆนั่นวัน
อืมอืม
สม ผัก
อืม
สมผักสมผัก
คำเดียว
กินหมกเปล่าว่าตาไข่ของมัน
ก็สีมันสม
เฮ้ยเฮ้ย สมจ้ะใส่สมผักอ่ะ
อีเดีย
เออ
ตำหุ่งใส่สมผัก
เอา
อืม
อืมมาไง
ว่า
เรื่องอาบากง่อยไว้กินเด้
อืม
สมคักสมแน่พญาซาดาว่า
น้ำปลาหน่อยนึง
อุ้ยอุ้ยหนึ่งปลาคือยังนี่
ปิ้งปลาปลาเผาอย่างเงี้ย
โอ้เกียร์ออกแล้วเกียร์ออกแล้วเกียร์น้ำซึ่งเราไป
อืม
อันนี้คือ
ซีอิ๊ว
ไม่ใช่ ว่าน่าจะเป็นน้ำตก
อุ่นมัน
อุ่นอยู่อุ่น
ขึ้นหนาวๆไปนึง
อย่าผ่าตามมาบอกต่อแค่บอกต่อว่ามี เนี่ยผักที่กับผักบุ้งบวบใส่ไป ผัดใส่บวบ
ผักที่ใส่บ่
ให้เบิดดิ
บ่รู้แล้วบ่ เก็บมาแล้ว
ไม่ใช่อ่อม
อ่ะได้กันแล้วล่ะ โอเค
ขอไปแล้วแบบ
นี่เข้าไปรน
มันลำบากใจซะ
บ่มีครับ เดี๋ยวเขาไปเอาอะไร
มันแม่นบ่
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
งามเลยเหรอ
อืม ผัดหนู นี่กินตำหุ่ง หุ่งใส่เอียงกับสมผัก ตำสั่วเนาะตำป้าใส่สมผักอ่ะ
เอ้ย
ไอ้ติดใจตัว
เอา
ลองเก็บมาใส่ใส่เทียเดียว
น้ำตกน้ำตก
หยามเลยกู
หนูผัดหนู
หวัง
โอ้เลยก็ยิ่งหักแต่ว่าหนูอะ ตุ่มต่ำตุ่มต่ำ
ไอ้
อืม อืม
ไปเลย
ไม่เค็มไม่เค็ม <laughs> แต่ปูมาใช่ปะ ไม่ได้เสียกตะปูเขาทองมา อืม
เก็บลงซะวะน่ะ
เขาแซ่บ อยู่นี่
เก็บลงหม่องไหน
นี่
นี่ทางเดียว
บอกกินข้าวแซ่บอ่ะ
ก็ได้แล้วไงเห็นไหม ยิ้ว ใช่หูฟังเดียวเนี่ย
บ่ บ่ใช่
เปิดแล้ว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกันเลย
อืมที่มันที่
ตี วันผัดหนูอ่ะอือหือ ปลานิ่นปลานิ่น
ได้กินเขาสีดา ฮะกินไหมกินเขาสีดาวะ
พูดเลย งั้นนั่งกินหมึกชีดาแสบไรวะ
เฮ้ย
ชีดาเมือนอ่ะเอามากรอบอืม
ยาฟุ้ง
แสบไร ว่าไหมยัง
อืม
เหยียบปักตีนเดี๋ยว
โย
แต่ของอะไรเป็นผู้เก็บมา กินทั่วไทย
นี่เหรอ
แล้วบ่ปากแล้วว่าอือ
อืม อืม แซ่บไปจ้ะ ไป ไป มามาลำงัว
เป็นในกล่อง
อืม
แจ้งปะ
ค้าง
เปิดไฟใส่เนี่ย
เพิ่งเปิดกันเลย
มีจะดี
บักกินบ่เห็นหู
นะ เล่น
อ้าวมี